ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
เชอะ ลีลาตัวงอก อนุมานเหรียญหง
รักไม่จืดจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ถึงเธอเปลี่ยนใจ ใช่ไหมกอดอกอันเนย รักเธอหมดใจ หญิงใดหาได้เปรียบเปย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยเพราะรักเธอ รักไม่กลอแปลเจ็บแสนเจ็บแสบแค่ใด ขอ ไว้พรใจ ไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตาน้องเอ๋ย รักมันเสมอ อย่าได้เจอเพราะความรา ใจไปตลาดบ่ต้องขวัญตาถึงแม้เจ้าลืมพี่บอกให้ฟังดีๆเจ็บซ้ำกะบ่มางท่านเจ้าห่างเขาจึงปล่อยกลับมาทางสิคนอาสารับรองเป็นหน สายน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปีกี่เดือนคอยท่าตราบใดฟ้ามีดาวไม่จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่ลืม น้ำบ่ท่วมหลังเป็ด เหตุบ่เกิดเป็นคอยอายสิคอยสิหาพันเร
แจกไปืแก้ว
อน เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยน
แจกไประบอก
ไม่ลืมเลือนไม่ตายไม่มีวันนางเอ้ยลาให้เจ้าสมอุรา
แจกไปนะครับ ไป แจกไประบอก
จะได้ไว้วันสวมว่าใช่ สิตอนพ่ออยู่ผู้เดียว
แล้วก็แจก
เจ้าลืมพี่พี่นั่นบ่ลีกเลี้ยวก็ผันเพียงหัวใจท่านเขาขาลาไหล
คนมาหลาย 22เบิดเลย
ให้ตาวคืนมา
ผู้ไทย
อาย
จึ๊จึ๊จึ๊ อ๋อ นั่นปรุงหนึ่งน้ำปลาร้าปรุงหนึ่ง แม่นบ่วะ เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ค่ะผ่านไปนะคะผลงานก่อนล่ำที่อาจารย์สมจิตบ่อทองเป็นผู้เรียบเรียงเป็นผู้แต่งนะคะค่ะรักไม่ลืมเอาไปอีกก่อนล่ำของเป็นผู้กับลองแง่ที่กันนะคะ
ครับผม ถึงรักต้องลืม
ถึงรักต้องลืมนะคะผลงานของอาจารย์สมจิตที่เรานะคะผู้แต่ง
ครับผมสวดๆนะครับ
เต้นมันได้
เอาอันนี้ก็เป็นผู้เต้นเลย ฝากไว้นะคะที่ช่องแม่ครูของมวลเทพรุ่งเรือง
ครับ
คนรักเพื่อชีวิต
ครับผม
นานเท่าไรที่ไม่ต้องรอ
รอเฝ้ารอแม่ไม
โอ้มีเด็ดเสือไม้คันหนึ่งข้างหลังครับ
เป็นคน
เออ เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปเต้นไป ประกอบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปพูดแม่แม่เอื้อนไปเต้น
เจ้าเจ้า
ไปเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
น้องไม่เจือจาง
อ้วนไปข้างหลังตัวพ่อคุณแม่
ไม่ชังไม่โกรธอะไร
เจ้า
ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีใหม่ แต่จากพี่เลย รักจนหมดใจ แม้ใครเขาจะเปรียบเปรย
เจ้าเจ้าเจ้า
น้องขอเฉลย เปิดเผยปัญหาที่ น้องเลยทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมา
เจ้าเจ้าเจ้า
แต่งทั้งน้ำตา อำลา พี่เสมอ อย่าได้โศกี รักพี่รักมันเสมอ ไม่มีแล้วเอ่ย ไม่เผลอรักใครมาแทนแฟนคนนี้น้องบ่มีหัวใจให้เขาไปดอกพี่บอกเคยคุยที่ดีพอปีนี้น้องกลับมา แม่นหลีกทางเขาทิมปล่อยเขากลับมาอยากที่กันอาสาบ่ว่าน้ำเดือ สายน้ำ ยนใจให้ใครแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนใจให้คน ใจน้องมันไม่เปลี่ยนวน ไปรักคนผู้ชื่อยามตาย กี่ปีพี่จะคอยท่าตราบใดฟ้ามีดาวไม่ตายถึงใจน้องมีเพียงอาย แต่อย่าหมายรักเราต้องลืมแม่น้ำที่ท่วมหลังเป แม่เหที่เกิดเป็นหอยอายอย่าถอยอย่าขาน้องเฝ้า
เจอ
เวลาไม่โยกย้ายเหมือนเก่า รักของเราขอให้เป็นตำนานงานวิวาห์น้องขอให้น้ำตาน้องขอห้องลาทีคุณบ่มีทางแล้วไม่มีแววหวานใจ น้องรักพี่พี่นั้นบ่ใจลายบ่เปิดนายเอาใดคันเขาไล่ล่าหนีปวดทีโอ้ยหนีตาม
เจอเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่า
โยกโยกโยกหางเครื่องโยกหน่อย
เจอเจอ
มัน
มวนบ่มวนบ่ บ่มวนบ่ได้น้ำปลาร้าเด้
มันซึ้งซึ้งแล้วก็จริงใจนะคะ รักแล้วต้องลืมถึงรักต้องลืมนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอฝากไว้ใน FC ทั้งบ้าน FC กำลังอยู่ในสถานที่ตรงนี้นะครับผม ฝากอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับรักไม่ลืมแล้วก็ถึงรักต้องลืมครับผม อยู่ในช่องเป็นผู้หอมหวงนะเข้าไปฟังได้นะครับ YouTube ครับ
ค่ะ ให้รับเปิดฟังได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เปิดฟังได้แล้ว
เรียบร้อยนะคะ
เหลือแต่ไทย MV
ค่ะไทยมีละครเพลงหรือว่าละครชีวิตนะคะอาจจะไปเข้ากับ ผู้ใดผู้หนึ่งก็เป็นได้นะคะ รัก แล้วก็รักต้องลืม ค่ะ
แล้วก็การถ่ายทำ MV ที่หางเครื่องอลังการนะครับสองคน
ค่ะรอติดตามนะคะ
ครับ
ผลงานเพลงนี้นะคะ อาบานี่เปิดเพลงของอาจารย์ก็ได้ รักไม่ลืมนะคะแก่ปลาร้า
ครับผม
นอกแก่ปลาร้าว่าป่วยท่านก่อน
แล้วแต่แม่ครู่ครับ
โอยท่าน
ฮะ
ป่วยท่านก่อนครับผม
ท่านปกติก็คือป่วยท่านเก่า
ครับ
ปกติแล้วที่เก่า
เตรียมตัวเตรียมตัว
นานเท่าไร จะรอ รอ เฝ้ารอไม่มี วัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้สุดหัวรับต้มก็ได้วะเนี่ย ตอบตอบตอบก็ได้
รักไม่จืดจางไม่ชังไม่โกรธอะไร ถึงเธอเปลี่ยนใจ ใช้ไม่กอดอกเสนอ รักเธอหมดใจ
เอาแถวต่อเลยครับเอาแถวต่อเลย
หญิงใด หาได้เปรียบเปรย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยเพราะรักแค่เธอ รักไม่ปลอมแปลงเจ็บแสนเจ็บแสบแค่ไหน ขอไว้พรใจ ไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตาน้องเอ๋ย รักมันเสมอ อย่าได้เจอเพราะความปรา
ครับเอาแถวต่อเลยครับเด้อครับ
ชัยอายุตลา
รับน้ำปลาร้าครับ
บ่ต้องขวัญตาถึงแม้เจ้าลืมพี่ก็ให้ฟังดีๆเก็บจำกะบ่มางท่านเจ้าห่างเขาทิมปล่อยกลับมาทางที่ทนอาสารับรองเป็นคนทำสร้างน้ำเปลี่ยนใจปลา การเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปีกี่เดือนคอยท่าตราบใดความเก่าไม่
คนละรอบนะครับคนละรอบ
จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่ลื
คนรับต้นเอาแถว
ม น้ำบ่ท่วมหลังเป็ด เอ็ดบ่เกิดเป็นของอายที่คอยสิหาพันเรื่อง เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยน ไม่ลืมเลือนไม่จางไม่ วางนางเอ้ยลาเจ้าสมอุรา
นั่งเก็บกันครับไอ้พ่อน้ำปลาร้าเนี่ย
อย่าได้ไว้วันชวนว่าชายนั้นที่ฝันพออยู่ผู้เดียวเจ้าลืมพี่พี่นั่นบ่เลี้ยวบ่ผันเกี่ยวหัวใจท่านเขาป่าว่าไหล ให้ตาย
เอาเดี๋ยวผู้เดียวก่อนได้เลย
มา อาย
พ่อมาเอาน้ำปลาร้ามาเจียวหวังมาเอาแก้วหวัง เร็วเร็ว ไอ้พ่อบุญมากนะแม่ไอ้พ่อบุญมาก เยอะเยอะเยอะ เอาแก้ววางให้เปิด เปิดต่อมาสั่นคู่ว่าอ่ะ ครับขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับน้ำปลาร้าและกาแก้วบองปลาร้านะครับที่ฝากมาทางเกแตงโมนะครับ ครับ60 ขวดนี่นะครับก็ครับ แก้วบอง
นานเท่าไหร่ที่ไม่ต้องรอ
รอเฝ้ารอแม้นไม่ เป็นคน
นั่งรับไปท้ายลูกกับแม่คู่แม่ตั้งแต่มันบด
น้องไม่เจือจางไม่ตั้งและโกรธอะไร ไม่เคยเปลี่ยนใจ มีใหม่ก็จากพี่เลย
ครับนั่งรับไทยลูกนะครับเด้อเก็บภาพนะครับ
รักหมดใจ แม้ใคร
แต่ละสัปดาห์นะครับ
อยู่
เอาแต่งสุดใดเนี่ยนะครับ
น้องขอ
ผู้ใดมาร่วมงานนะครับมือวันที่
เผยปัญหาที
1 นะครับ
่
เมษายนครับผม
น้องเลยทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยง
2568นะครับนั่งรับเข้าไป
ทั้งน้ำตา อำลา พี่เสมอ
ครับเก็บภาพนะครับ
อย่าได้โศ
ทีมงานนางล่ำนะครับ
รัก
มื้อนี้ครับคุณพ่อบุญมากพร้อมกับคุณแม่ประไพนะครับเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นครับมาร่วมงานไก่ปันไดนะครับยากปันไดกับคุณแม่สองท่านนี่เพิ่นก็มาครับคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
ไม่เผลอ คนนี้น้องบ่มีพอใจให้เขาไปดอกพี่บอกเคยคุยดีพอเป็นที่บังคับนางแม่ไม่ผิดพลาดเขาถิ่มปล่อยบอกกลับมาจะสิสันอาสาบ่ว่าน้ำเดือ
ให้สุขๆมันๆนับกัน ครับผม
ว่าให้น้ำเปลี่ยนใจให้แฟน
ครับคุณพ่อบุญมากเข้าไปครับแม่ประไพ ครับผมเข้าไปท้ายลูกคุณงานแม่เตียง
น้องไม่
ครับเข้าไป ทีมงานมาสัมภาษณ์เข้าไปเลยครับ น้องนะเข้าไปแม่ลูกเข้าไปแม่เข้าไปเลย ครับเก็บภาพนะครับภาพมันสวยงาม
ตราบใจ มีดาวไม่มี
ครับสวยครับสวย
ใจน้องมีเพียงกายแต่ยัง
ครับนบสาธุสาธุคนครับ
แม่น้ำที่ท่วมหลังเต แม่นเหตุจิตละเป็นหอยอายอย่าถอยอย่าตาน้องเฝ้า
ไปหัวป่ะนี่
เวลาไม่อยู่ใจเหมือนเก่า รักของเราขอให้เป็นตำนาน
เฮ้ย
ขอให้น้ำตาน้องขอห้องลา
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับมื้ออื่นขอให้สุขๆมันๆครับน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขคำนวณที่แม่ครู่คำนวณได้ นะครับ วันที่2นะครับพฤษภาคมครับพ.ศ. 2568ครับแม่ครู่คำนวณได้5กับ0นะครับงวดวันที่2นะครับเด้อสำหรับแม่ครู่เพิ่นมักนะครับเพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
5 กับ 0 5 กับ
5กับ0ครับ ครับผมแล้วก็แม่ครู่ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็คือ19 16 17 70นะครับ97นะครับเด้อที่แม่ครู่เพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่ ครับ สำหรับความฝันของแม่ครู่นะครับก็สิสรุปเป็นมืออื่นเนาะแตงโมเนาะครับความฝันถึงตัวเลขคำนวณของเสียจวนหรือว่าสายฝันเงินล้านนะครับเดี๋ยวแม่ครู่ประสานงานมานะครับเดี๋ยวยิ้มเสียมาลงนำเสนอให้ FC คือเก่ากันเสียจวนบ่เข้ามานะครับเพิ่นอาจติดธุระเพิ่นเพราะว่าเพิ่นธุรกิจเพิ่นหลายนะครับคุณ ทีมงานแม่เตียงท่วงไปขวายังน้ำปูรี่ลังไปวื้อๆไปขวายังบ่นี่ขอเพื่อแอดยิ้มนำหน่อยเด้อ ครับเฮาต้องเป็นมิตรกับเจ้ามือไว้เนาะครับเนาะกับเจ้ากับของแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้